นี่นะเป็นมูลคันธกุฎีของพุทธเจ้า ได้บูชาสักการะสถานที่นะ พุทธเจ้าอยู่นี้สิบเก้าปี อิมินา
อิมินา
สกาเลนะ
สกาเลนะ
ตังพุทธัง
ตังพุทธัง
อาภิปูชยามะ
อภิปูชนามะ
อิมินา
อิมินา
สกาเลนะ
สกาเลนะ
ตังธัมมัง
ตังธัมมัง
อาภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สกาเลนะ
สกาเลนะ
ตังสังฆัง
ตังสังฆัง
อภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
ข้าพเจ้าขอบูชา
ข้าพเจ้า ขอบูชา
มูลคันธกุฎีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ในวัดเชตวัน
ณ พระเชตวัน
ขอการบูชาสักการะ
ขอความบูชาสักการะในครั้งนี้
ในครั้งนี้ ขอให้ข้าพเจ้า
ขอข้าพเจ้า
ได้ดวงตาเห็นธรรม
ได้มีดวงตาเห็นธรรม
ในชาตินี้ด้วยเทอญ
ในชาตินี้ด้วยเทอญ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหัง สัมพุทโธวิชาจรณะสัมโนสุขโตโรกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัต เอวมนุษย์ พุทโธภะคะวะติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันดิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัน
เวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิ
ปิตาโพวิน หิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต
โตสาวก
สังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัต
ตาลิ
ปุริสายุคานิอาถาปุริสปุคาราเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญจริกรณิโย
อนุตตรัง
ปุญญาเขตังโลกัสสติภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเมภวตุสัพ มังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเมภวตุสัพ
มัง
พลังลัก
ขันตุสัพ
พระเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเม